บทที่ 23 จู่โจม เมชาฟอเซเยลยูหยุดที่ปลายซอยหันหลังกลับและรออย่างเงียบๆเพื่อให้คนที่อยู่เบื้องหลังปรากฏขึ้น ผ่านไปครู่หนึ่งเงาที่คลุมเครือก็ปรากฏขึ้น มันเป็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมดอกจันดอกจันดอกจันเขาเตี้ยมากและดูเหมือนเด็กประถมที่ยังไม่จบการศึกษา อย่างไรก็ตามคอสตูมนี้ลดราคาเหมือนกระสอบสีดำ และแผ่นดวลที่คู่ต่อสู้ซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุม แต่ขอบและมุมก็ปิดไม่ได้อยู่ดีเห็นได้ชัดว่านี่คือนักล่าการ์ดหายากอีกคนจากปรมาจารย์กลุ่ม เหมือนกับแพนโดราที่เคยถูกยูยูตอบโต้มาก่อน ฉันสามารถตรวจจับการมีอยู่ของฉันได้จริงๆ นักล่าตัวน้อยเย้ยหยัน แม้ว่าเขาจะค่อนข้างตื่นตัว นักล่าการ์ดหายาก เหยวหยูพูดเบาๆ มันเป็นผีจริงๆ ฮ่าฮ่าในเมื่อเจ้าพูดเช่นนั้นดูเหมือนว่าเจ้าจะฆ่าแพนโดราจริงๆ นักล่าตัวสั้นยิ้ม ข่าวกรองบอกว่าเขาแพ้เด็กอย่างคุณ ตอนแรกฉันไม่เชื่อหรอก แต่คุณกล้าหาญจริงๆ แม้แต่ปรมาจารย์ของเราก็ยังคว้าไพ่หายากได้ ลูกของคุณดึงสำรับของแพนดอร่าโดยตรงเลย คุณยูกระตุกมุมปากของเขา คุณบอกฉันได้อย่างไรว่าฉันเป็นคนร้ายที่ดุร้ายที่สุด คำพูดเหล่านี้ฟังดูคล้ายกับแสดงความชื่นชมในหมู่เพื่อนร่วมงาน ความหมายของอีกฝ่ายก็เหมือนบอกว่าเรามักจะหยิบไพ่หายากเพียงหนึ่งหรือสองใบเพื่อคว้า พี่ชายคุณต้องการทั้งหมดจริงๆ มันเยอะมากจริงๆ แต่อีกฝ่ายก็พูดถูกจากงานต้นฉบับปรมาจารย์ในฐานะองค์กรวายร้ายปฏิบัติตามกฎจนน่าชื่นชมเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเป็นองค์กรที่ชั่วร้าย แต่ทุกครั้งที่กลุ่มของพวกเขาทำการยิง พวกเขาจะแสดงการต่อสู้อย่างเชื่อฟังเพื่อเล่นไพ่กับตัวเอก พวกเขาต้องชนะไพ่ก่อนที่จะขึ้นไปคว้าไพ่หายาก และพวกเขาจะไม่ทำอะไรกับฝูงชนโดยตรง มันไม่นับว่าบางครั้งนักล่าบางคนที่แพ้ตัวเอกในการดวลต้องการกลับไปที่บัญชีหรือทำโดยตรง พวกที่ดื้อรั้นเหล่านั้นถูกดัดแปลงโดยตรงและห่างไกลจากความทรงจำโดยนายมาลิกของพวกเขาและกลายเป็นปัญญาอ่อน UUI เขาขอกลุ่มการ์ดก่อน พึ่งไม่สำคัญหรอกของเสียที่สูญเสียให้กับคุณถูกลงโทษโดยองค์กร และวิญญาณของเขาถูกเนรเทศไปในความมืดตลอดกาล นักล่าการ์ดสั้นหายากเปิดแผ่นต่อสู้ในมือของเขา และงานของฉันคือการนำ Black Magician ที่แพนดอร่าแพ้ให้กับคุณกลับคืนมาจากคุณตราบใดที่ฉันทำสำเร็จฉันจะได้รับรายงานแทนที่ตำแหน่งของแพนดอร่าและได้รับสถานะที่สูงขึ้น เขาพูดพลางยิ้มอย่างมีเลศนัย อัญประกาศคู่จุดจุดจุด ดูเหมือนมันจะง่ายไปหน่อย ภารกิจลับความท้าทายจากปรมาจารย์ 2 หลังจากที่คุณเอาชนะแพนโดราผู้วิเศษ กลุ่มปรมาจารย์ผู้ทรงพลังก็ยังไม่ยอมแพ้ และส่งคู่ต่อสู้ใหม่มาท้าทายคุณ อัญประกาศคู่ คุณอยู่ได้รับการเตือนความจำอีกครั้งจริงๆ อย่างไรก็ตามไม่มีตัวเลือกปุ่มให้ยอมรับหรือปฏิเสธบนแผงงาน ดูเหมือนว่าเป็นงานที่ถูกบังคับใช้เมื่อทริกเกอร์และไม่มีสิทธิปฏิเสธ แต่ลองคิดดูแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ปรมาจารย์จะปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้ วายร้ายส่วนใหญ่ในยูจิโอมีกฎเกณฑ์มากกว่าตราบใดที่คุณร่วมเล่นไพ่กับพวกเขาอย่างจริงใจ พวกเขาจะปฏิบัติตามกฎและส่งคนมาเล่นไพ่กับคุณเสมอ และส่วนใหญ่ยินดีเดิมพัน แต่เมื่อคุณปฏิเสธที่จะเล่นไพ่และต้องการหนี ฉันขอโทษเราเลือกเล่นโดยตรง ดวล X2 UULP 4000 นักล่าการ์ดหายาก LP 4000 แล้วการโจมตีครั้งแรกสำหรับฉัน จั่วการ์ด นักล่าการ์ดหายากของปรมาจารย์ ข้าขออัญเชิญ เมชาโซเยอร์ โจมตี ทหารเมชาพลังโจมตี 1,600 จากนั้นก็เปิดการ์ดเวทมนต์จากมือดอกจัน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 ของเพื่อนร่วมชาติ เขาเล่นการ์ดเวทมนต์จ่าย 1,000 LP และอัญเชิญพิเศษสัตว์ประหลาด4ดาว2ตัวที่เป็นประเภทเดียวกับทหารเมชาจากเด็กของเขา เอฟเฟกต์การ์ตูน นักล่าการ์ดหายาก LP 4000 LP 3000 เขาดึงสำรับออกมาแล้วหยิบไพ่2ใบอย่างรวดเร็ว ออกมาเครื่องจักรของฉัน อัญเชิญพิเศษ เมชาสไนเปอร์ และเมชากาด สไนเปอร์เมชาพลังโจมตี 1,800 เมชาการ์ดพลังโจมตี 1,200 คุณยูรีตาลง ดาดฟ้าเมชา ความสามารถในการกระโดดออกมาจากมอนสเตอร์3ตัวในลมหายใจเดียวเช่นนี้ ความสามารถในการปูแบบนี้ค่อนข้างทรงพลังในสภาพแวดล้อมของยุคนี้ เฮ้ฉันมีมอนสเตอร์3ตัวอยู่บนสนาม นายพรานยิ้ม แต่น่าเสียดายที่มอนสเตอร์ที่ถูกเรียกมาเป็นพิเศษผ่านเอฟเฟกต์เพื่อน ไม่สามารถโจมตีได้และไม่สามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยที่หัวหน้าเรียกออกมาได้ จากนั้นฉันก็วางไพ่อีกใบและรอบก็จบลง โจมตีไม่ได้และใช้เป็นเครื่องสังเวยไม่ได้ เหยวหยูมองดูสัตว์ประหลาดทั้งสามบนสนามของคู่ต่อสู้อย่างครุ่นคิด มีมอนสเตอร์4ดาว3ตัวเป็นไปได้ไหมว่าเขาต้องการใช้สัตว์ประหลาด3ตัวเพื่อสร้างเครือข่าย XYZ และอัญเชิญผู้ครอบครองสี ขออภัยผิดพลาดประการใดที่นี่ไม่มีน้ำหนักเกิน หมายเหตุ ผู้ปกครองสีซูเปอร์มอนสเตอร์เงื่อนไขการเรียกมอนสเตอร์4ดาว X3 เนื่องจากเอฟเฟกต์แรงเกินไปมันถูกระบุว่าเป็นการต้องห้าม แต่มันไม่สมเหตุสมผลที่จะคิดเกี่ยวกับมัน ตาฉัน โยยูกล่าวว่า อัญเชิญ ฮีโร่ธาตุมนุษย์เดนไลท์ นักรบสีน้ำเงินปรากฏตัวบนสนามพร้อมกับดื่มเครื่องดื่มใสๆท่ามกลางกระแสไฟที่คดเคี้ยว ไดแองกวงแมน ทำไมฉันถึงมีลางสังหรณ์ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำงานหนักเกินไปและต้องตาย ฮีโร่ธาตุมนุษย์ไฟฟ้าพลังโจมตี 1,600 สู้ โจมตีทหารเมชาด้วยเดียงกวางเหมิน ไดแองกวงแมนบินขึ้นไปตามคำสั่งของอาจารย์และปล่อยกระแสไฟฟ้าที่เจาะทะลุพร้อมกับเครื่องดื่มใส สายฟ้าเป็นเหมือนหอกพุ่งขึ้นไปในอากาศ ล็อกเมชาการ์ดด้วยพลังโจมตีต่ำสุดในสนามของคู่ต่อสู้ เฮ้อย่างที่ฉันคาดไว้ นายพรานหัวเราะคิกคักและกระตุ้นเกฟก้า พลิกฝาครอบการโจมตีจะอ่อนลง การโจมตีของมอนสเตอร์ของคู่ต่อสู้ไม่ถูกต้อง และช่วงการต่อสู้ถูกบังคับให้ยุติ ลมกระโชกแรงพัดออกมาจากการ์ดกับดักที่พลิกกลับ สร้างกำแพงน้ำวนเพื่อปกป้องสัตว์ประหลาดเมชาในกลุ่มผู้ชม กระแสไฟฟ้าของอิเล็กทริกไลท์แมนถูกปั่นป่วนในพายุและถูกพัดออกไปในทันทีไม่สามารถเจาะชั้นการป้องกันนั้นได้อย่างสมบูรณ์ น่าเสียดายที่การโจมตีของคุณไม่ได้ผล นายพรานหัวเราะคิกคัก ความคิดของคุณเดาง่ายจริงๆเป็นแค่เด็ก อย่างไรก็ตามยูยูไม่ได้สังเกตดอกจัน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 ของเขาเลย ในขณะนี้ความสนใจทั้งหมดของยูยูมุ่งเน้นไปที่การโจมตีที่อ่อนลงของการ์ดกับดักที่ค่อยๆโปร่งใสและหายไป บัตรช่วยชีวิตต้น ไม่เพียงแต่ทำให้การโจมตีเป็นโมฆะแต่ยังบังคับให้สิ้นสุดช่วงการต่อสู้ แต่ยังเปิดกับดักการโต้ตอบที่เร็วที่สุด อย่างน้อยการ์ดระดับ SR ที่หายาก การ์ดใบนี้มันดีจริงดีจริงแต่อีกไม่นานจะกลายเป็นนามสกุลโดยการตรวจสอบด้วยสายตา นายพรานพูดจาไร้สาระมาเป็นเวลานานแล้ว และพบว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าโยอยู่กำลังมองการโจมตีของเขาอย่างอ่อนแรงและดุเดือด นักล่าการ์ดหายากโกรธจัด NND เรากำลังเล่นไพ่คุณยังคงคิดว่าจะขโมยบัตรแรงงานได้อย่างไร คุณถูกปล้นหรือฉันถูกปล้น แน่นอนยูยูไม่ได้ลืมธุรกิจ ฉันใส่ไพ่สองใบและรอบของฉันก็จบลง ดูเหมือนว่านายพรานจะรู้สึกว่าเขาถูกดูหมิ่นและใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ใบหน้าที่เดิมเล็กไปหน่อยเมื่อโกรธจะกลายเป็นนามธรรมมากขึ้น www.mternovel.com ไอเด็กดื้อกล้าที่จะดูถูกฉัน ตาฉัน อัญประกาศคู่ ดึงการ์ดจากสำรับและใบหน้าที่โกรธของนักล่าก็บีบรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ให้เจ้าเห็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงได้รับเลือกจากองค์กร ส่วนผสมที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน นายพรานหัวเราะและตบการ์ดมอนสเตอร์ใหม่บนช่องเสียบการ์ดฟรี อัญเชิญ หัวหน้าโควิงตัน หัวหน้าโควิงตันพลังโจมตี 1,000 ทหารสวมชุดเกราะสีชมพูและเอวตรงปรากฏขึ้นบนสนามของเขาราวกับเป็นทหารรักษาการ ด้วยวิธีนี้เงื่อนไขจะถูกรวบรวม นายพรานโบกมืออย่างมีชัยและยิ้มราวกับเด็ก500จิน เอฟเฟกต์พิเศษของวอลลอร์ดโควิงตันด้วยการจ่ายเงิน 1,000 LP ของผู้เล่นในราคาทำให้ เมชาสไนเปอร์ เมชากาด และเมชาโซเยอร์ ในสนามเป็นหน่วย 3 หน่วย เอฟเฟกต์การ์ตูน นักล่าการ์ดหายาก LP 3000 LP 2000 ยูยูเลิกคิ้ว พอดีกับมอนสเตอร์ ฉันเห็นสัตว์ประหลาดเมชา3ตัวบนสนามนักล่าที่บินจากพื้นดินทีละตัว และร่างกายที่เป็นโลหะก็เริ่มสลายตัว ชิ้นส่วนเครื่องจักรนับไม่ถ้วนถูกแขวนลอยอยู่ในอากาศ เคลื่อนที่ไปตามวิถีของมันราวกับถูกดึงดูดด้วยแม่เหล็ก ชิ้นส่วนต่างๆถูกปะติดปะต่อกันฟันเฟืองกัดกันกลไกโลหะเสียดสีและชนกันและประกอบขึ้นในที่เดียว ทำให้เกิดเมชาขนาดยักษ์ที่มีร่างกายที่ปีนขึ้นไปเรื่อยๆและรูปร่างของมันดูเหมือนจะทะลุทะลวงท้องฟ้าเหมือนภูเขาเหล็กเว้ยแรงขวางหน้ายูยู มาดูกันว่านี่คือสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน ยูนิตเมชากองกำลังติดอาวุธ หน่วยกลไกกองกำลังติดอาวุธพลังโจมตี 4,600 บทที่ 24 3 กับดัก หน่วยเมชากองทัพติดอาวุธพลังโจมตี 4,600 5555 นี่คือไพ่ตายของฉันสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน คุณไม่มีทางปล่อยมันออกมาแน่ นักล่าของปรมาจารย์เริ่มขยายตัวอย่างไม่สิ้นสุด และดูเหมือนว่าการสร้างสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่เช่นนี้ทำให้เขารู้สึกอยู่ยงคงกระพัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะพูดสัตว์ประหลาดที่สามารถโจมตี 4,600 ในยุค DM นั้นยอดเยี่ยมมากทีเดียวในเวลานั้นสภาพแวดล้อมของเกมไม่ซับซ้อนเหมือนในสมัยก่อน และวิธีการแก้เกมและมอนสเตอร์ที่โจมตีสูงนั้นค่อนข้างจำกัด ประธานาธิบดีสามารถฆ่าได้ตามต้องการในสภาพแวดล้อมปัจจุบันโดยอาศัยมังกรอัลติเมทกระดูกมนุษย์ที่มีพลังโจมตี 4,500 ยูยูไม่ค่อยรู้เรื่องเด็กเมชามากนัก เขาไม่ได้คาดหวังว่าศัตรูจะกระโดดออกมาจากสัตว์ประหลาดที่มีพลังโจมตี 4,600 อย่างกระทันหันสัตว์ประหลาดที่เหมือนกันดั้มยืนอยู่บนสนามฝั่งตรงข้าม ปืนและขีปนาวุธหลายแบบชี้ไปที่หัวของคู่ต่อสู้ ดูค่อนข้างบลัฟไม้ การโจมตีของกองทัพเมชา นายพรานตะโกนว่า เมชายิง หุ่นยนต์ตัวใหญ่ยิงเข้าที่ด้านข้างของยูยูพลังการยิงอันทรงพลังนั้นท่วมท้น เปลวไฟที่หางลากโดยขีปนาวุธจะพันกันในอากาศ และกระสุนกระจัดกระจายเหมือนเม็ดฝนที่หนาแน่น ชายไดแองกวงบนไซของยูยูยกแขนขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อปล่อยการป้องกันฟ้าผ่า แต่มันก็ไม่มีความหมายอย่างสมบูรณ์ ต่อหน้าสัตว์ประหลาดทรงพลังที่มีพลังโจมตี 4,600 ความต้านทานของเขานั้นน้อยมากราวกับกระดาษ และคนทั้งหมดจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆทันทีด้วยไฟอันทรงพลังพร้อมกับเสียงฮัมอันน่าสยดสยอง ULP 4000 LP 1000 เติ้งกวงม่าน นายแพทย์ รู้ดีว่าการปรากฏตัวครั้งแรกไม่ดีทุกครั้ง เกาเกาเกา ด้วยวิธีนี้ทุ่งนาของคุณจะว่างเปล่า นายพรานหัวเราะ และฉันยังมีผู้ตรวจการสงครามโควิงตันที่ไม่ได้โจมตี หัวหน้าโควิงตันพลังโจมตี 1,000 ไปเถอะโควิงตันโจมตีตรงๆ ฉันชนะการต่อสู้ครั้งนี้ เปิดฝาการ์ดเครื่องหมายฮีโร่ การ์ดกับดักบนสนามยูยูถูกเปิดออกและลำแสงค้นหาพุ่งผ่านม่านควันและโยนมันขึ้นไปในอากาศ ก่อตัวเป็นเครื่องหมายวงกลมที่ลอยอยู่สูงในอากาศ ฉาย H แทนฮีโร่ เครื่องหมายฮีโร่คือกับดักที่เปิดใช้งานเมื่อมอนสเตอร์ฝ่ายเราถูกทำลายโดยการต่อสู้ คุณยูดึงสำรับออกจากกระดานดวล คุณสามารถเลือกฮีโร่ธาตุที่ต่ำกว่าระดับ 4 จาก deck เพื่อเรียกแบบพิเศษได้อัญเชิญพิเศษ ฮีโร่ธาตุปีก พายุหมุนสีเขียวอ่อนกลิ้งไปมาบนสนาม และฮีโร่สีเขียวกางปีกสีขาวราวหิมะของเขาและบินออกไปที่สนาม คุกเข่าครึ่งหน้าและล้มลงต่อหน้า โยยูแขนของเขาเดินโซเซไปบนไม้กางเขนในท่าป้องกัน ฮีโร่ธาตุวิงแมนพลังป้องกัน 1,000 เฮพลังโจมตีของโควิงตันเหมือนกับพลังป้องกันของวิงแมน มันไม่สมเหตุสมผลเลยแม้ว่าคุณจะโจมตี นายพรานแหย่ปากอย่างไม่สบายใจ ถ้าอย่างนั้นฉันจะวางไพ่และรอบก็จบลง ในกฎของมอนสเตอร์ดวลมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีเท่ากันจะต่อสู้กันเองและตายด้วยกัน อย่างไรก็ตามการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีและพลังป้องกันเท่ากันนั้นไม่มีความหมาย และทั้งสองฝ่ายจะไม่ถูกทำลายหรือสร้างความเสียหายจากการต่อสู้ นายพรานมองเขาด้วยใบหน้าบูดบึ้ง คุณฟื้นคืนชีพแล้วแต่รอบต่อไปหน่วยกลไกของฉันจะกำจัดคุณอย่างแน่นอน ยูยูยักไหล่ไม่สนใจและดูเหมือนจะไม่ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อหน้าเขา ตาฉันจั่วการ์ด ดูเหมือนเขาจะจั่วการ์ดแบบสบายๆ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าบางคนจะจั่วการ์ดตามปกติ แต่อันที่จริงทักษะนี้ได้เปิดใช้งานแล้วในขณะนี้ การ์ดดวงชะตา หากฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้เล่นการกดปุ่มในสถานการณ์นี้จะต้องระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเรียกใช้ทักษะการจั่วดี อย่างไรก็ตาม NPC ธรรมดาธรรมดาเล่นไพ่อย่างซื่อสัตย์และปฏิบัติตามกฎพวกเขาจะเข้าใจกิจวัตรของผู้เล่นสุนัขได้อย่างไร ฉันเปิดใช้งานการ์ดเวทมนต์จากมือของฉันม่านแห่งมนต์ดำ โยวออยู่เล่นการ์ดเวทมนต์และการ์ด pop-up ก็ปรากฏขึ้นข้างๆเขาฉายภาพกระดูกสีขาวหนาแน่นและม่านบินสีดำเหนือศีรษะของเขา ในราคาที่จ่าย LP ของคุณครึ่งหนึ่งเรียกนักเวทพิเศษจาก deck ULP 1000 LP 500 กระดูกสีขาวในอากาศเปิดม่านใต้เขาด้วยแขนที่แห้ง และมีหมอกสีแดงเลือดไหลอยู่ใต้ม่าน ร่างสีแดงเรียวกระโจนออกมาพลิกตัวไปมากลางอากาศอย่างคล่องแคล่ว และหมอบลงกับพื้น เขาแต่งกายด้วยชุดคลุมสีแดงมีผมสีเงินอยู่ใต้หมวกคาถาเขายืนขึ้นไม้เท้าสีเขียวเข้มกวาดส่วนโค้งออกข้างหน้าเขา และพายุไซโคลนที่ผสมกับคลื่นพลังเวทมนต์ก็พัดไปตลอดทางที่เจ้าหน้าที่ผ่านไป นักมายากลดำโท จอมเวทดำพลังโจมตี 2,500 การ์ดแพนดอร่า นักล่าการ์ดหายากหรี่ตาลง แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเรียกนักเวทมนต์ดำออกมา คุณมีเพียง 500 LPS ที่เหลืออยู่ในสายลมหน่วยกลไกของฉันพลังโจมตีคือ 4,600 คุณยังคงสามารถกลับมาในสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ วางไพ่สองใบบนหน้าปกและรอบจะสิ้นสุดลง เหยวหยูอดไม่ได้ที่จะชื่นชมนักล่าการ์ดหายากคนนี้ในฐานะลูกผู้ชายตัวจริง และเขากล้าที่จะพูดคำต้องห้ามอย่าง เทียนไขในสายลม กับคู่ต่อสู้ของเขาในการดวล ตลอดประวัติศาสตร์ของเกมคิงผ่านยุคสมัยใครก็ตามที่กล้าพูดคำว่า เทียนในสายลม อีกด้านหนึ่งในออนิเมชั่นหญ้าบนหลุมศพก็โตขึ้นจนมองไม่เห็นหลุมศพ แม้แต่ซูเปอร์บอสระดับเทพแห่งการทำลายล้างก็ไม่สามารถหลบหนีกฎนี้ได้ และตอนนี้ทหารที่ไม่รู้จักที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของปรมาจารย์ก็กล้าที่จะแตะต้องข้อห้ามนี้ เป็นที่น่านับถือจริงๆ ตาฉัน หลังจากที่ Rare Card Hunter จั่วการ์ดแล้วเขาก็จ้องไปที่การ์ดหน้าปกทั้งสามใบใน back court ของยูยูและคิดถึงมัน แผ่นเสียงมีเพียง500แต่เขาใช้นักมายากลสีดำเพื่อโจมตีมัน มันพยายามหลอกล่อให้ฉันโจมตีหรือไม่ กล่าวคือมีการกลับรายการใน3กาคาสหรือไม่ ไพ่ด้านซ้ายสุดถูกปกคลุมในรอบที่แล้ว ถ้าปล่อยได้ก็ควรเปิดในการโจมตีรอบสุดท้าย น่าจะเป็นแค่การกำบังการบลัฟ สิ่งเดียวที่ต้องระวังคือไพ่สองใบที่เพิ่งครอบคลุมในรอบที่แล้ว เขาหัวเราะคิกคักและดึงไพ่ออกจากมือ ถึงแม้เจ้าจะแค่บลัฟให้ข้าระวังตัวหน่อย เปิดใช้งานการกำจัดเวทมนต์การ์ดเวทมนต์ เนื่องจากผลของการ์ดใบนี้ฉันสามารถยืนยันการ์ดที่อยู่ในสนามได้ หากการ์ดนั้นเป็นการ์ดเวทมนต์ ให้ทำลายมันโดยตรงหากเป็นการ์ดกับดักจะถูกเขียนทับ ยูยูเลิกคิ้ว นี่สิ่งที่ฉันต้องการเลือกคือ การ์ดด้านขวาสุด ยูยูยืนสงบด้วยแขนของเขาพับการ์ดที่ปิดอยู่ข้างๆเขายืนอยู่อย่างควบคุมไม่ได้ภายใต้อิทธิพลขององค์การกำจัดเวทมนต์ นั่นคือการ์ดกับดัก Wall of Breaking สามารถเปิดใช้งานได้เมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศการโจมตีเพื่อลดพลังโจมตีของมอนสเตอร์ทั้งหมดในสนามของฝ่ายตรงข้ามตามจำนวนมอนสเตอร์ x 800 แต้ม ปรากฏว่าตอนนี้มีมอนสเตอร์2ตัวบนสนามของฉัน ถ้าฉันโจมตีด้วยหน่วยกลไกภายใต้ผลของกับดักของ Wall of Breaking พลังโจมตีของฉันจะลดลง 1,600 แต้ม นายพรานหันกลับมาขึ้นเสียง แต่ต่อให้ลดลง 1,600 แต้มหน่วยกลไกก็ยังมีพลังโจมตี 3,000 นักเวทดำมีพลังโจมตีเพียง 2,500 เท่านั้นการโจมตีครั้งนี้ยังเพียงพอที่จะกำจัด LP เพียง 500 LP ของคุณมันจะเป็นชัยชนะของข้า 555 ดูเหมือนนะว่าความหวังของคุณที่จะโจมตีกับดักกับดักนี้จะไม่ได้ผล น่าเสียดายถ้าฉันเรียกมอนสเตอร์ตัวอื่นใน turn นี้ พลังโจมตีของหน่วยกลไกจะลดลอลิงงองู 2400 คะแนนและคุณสามารถใช้นักมายากลดำเพื่อต่อสู้กลับได้ น่าเสียดายฉันทำได้ดีกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นักล่าตัวเตี้ยยิ่งรู้สึกอึดอัด และเขาแทบรอไม่ไหวที่จะห้อยเอวไว้ที่จุดนั้นชั่วขณะหนึ่ง ในเวลานี้เอฟเฟกต์การลบเวทมนต์สิ้นสุดลง เนื่องจากการ์ดที่ยืนยันแล้วไม่ใช่การ์ดเวทมนต์ Break Wall จึงถูกหุ้มใหม่บนสนามเพื่อรักษาสภาพเดิม แต่นักล่าการ์ดหายากไม่สนใจเลย ระเบิดครั้งสุดท้าย กองทัพเมชาโจมตีนักเวทมนต์ดำ เมชายิง นายพรานเริ่มหัวเราะ นักเวทดำและการ์ดหายากของคุณ ฉันจะรับไป เปิดใช้กำแพงทำลายการ์ดกับดัก คุณยูเปิดใช้งานการ์ดหน้าปก พลังโจมตีของมอนสเตอร์ทั้งหมดในสนามของฝ่ายตรงข้ามลดลงตามจำนวนมอนสเตอร์ X 800 กองกำลังเมชากองกำลังติดอาวุธ พลังโจมตี 4,600 พลังโจมตี 3,000 หัวหน้าโควิงตันพลังโจมตี 1,000 พลังโจมตี 0 มุกดา เปล่าประโยชน์ นักล่าตะโกนว่ากองทัพเมชาโจมตีต่อไป ฉีกนักเวทมนต์ดำและเด็กชายตัวเหม็นคนนี้ให้แหลก เปิดการ์ด overlay ที่2อีกครั้ง การดำเนินการของยูยูยังไม่จบกลุ่มของการ์ดกับดักช่วยยิง การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้เฉพาะใน turn นี้เมื่อมอนสเตอร์ในสนามของคุณถูกโจมตี เพิ่มค่าพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวอื่นในฝั่งคุณ ฉันใช้ Elemental Hero Wingman เพื่อสนับสนุน Black Magician และพลังโจมตีของ Black Magician เพิ่มขึ้น1,000 คะแนน อัญประกาศคู่ มันเป็นกับดักคู่จริงๆเหรอ นักล่าการ์ดหายากตกตะลึงแต่เขาก็ไม่ล้มเหลว จากนั้นฉันก็เปิดการ์ดปกและตอบโต้กับดักกับดัก การ์ดใบนี้สามารถลบล้างและทำลายการ์ดกับดักที่ฝ่ายตรงข้ามเปิดใช้งานระหว่างช่วงการต่อสู้ได้ อัญประกาศคู่ นักล่าการ์ดหายากยิ้ม การเปิดใช้งานการยิงช่วยเหลือถูกยกเลิก ดังนั้นพลังโจมตีของนักเวทดำจะไม่เพิ่มขึ้น แต่เดิม 2,500 คะแนน นี่เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆหน่วยเมชา ฆ่าเขาเพื่อฉัน อัญประกาศคู่ อย่างไรก็ตามในวินาทีสุดท้ายของช่วงเวลาชี้ขาดนี้ เหยียวหยูกระตุกมุมปากของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มราวกับผู้ชนะ อะ อะไร หัวเราะอะไรพี่ นักล่าตื่นตระหนกทันที ยูยูหัวเราะคิกคัก ตามผลของ เครื่องหมายฮีโร่ ฉันสามารถเลือกฮีโร่ธาตุระดับ4ดาวใดก็ได้จาก deck เพื่ออัญเชิญพิเศษ ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันเลือกที่จะไม่โจมตีหรือป้องกันละ นักบินที่มีความแข็งแรงสูง วิงแมน QAQ ชายชรารื้อถอนยากเท่ากับเท่ากับ ทำไม ทำไม นักล่าการ์ดหายากเริ่มตื่นตระหนก นี่คือเหตุผลดูสิคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โยวอหยูโบกมือและเปิดไพ่ใบสุดท้ายในสนาม เป็นการ์ดที่นักล่าการ์ดหายากไม่สนใจและถูกครอบคลุมไปแล้วในรอบที่แล้ว กับดักโจมตีลมกรดแห่งปีก โหยวหยูตะโกนว่า คุณสามารถเปิดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีฮีโร่วิงแมนฮีโร่ธาตุบนสนามและผลของการ์ดเวทมนต์กับดักที่เปิดใช้งานโดยคู่ต่อสู้จะถูกยกเลิกและถูกทำลาย นานี่ นักล่าการ์ดหายากตกใจและนึกถึงบางอย่างในทันใด Wind of Wing ผู้ชายคนนี้ได้การ์ดใบนี้จาก turn ที่แล้ว ดังนั้นเขาจึงเลือกอัญเชิญพิเศษวิงแมนเมื่อเขาเปิดใช้งานฮีโร่มาร์ค เป็นไปได้ไหมที่เด็กคนนี้กลับมาแล้ว คำนวณกระแสไปแล้วสายการโต้กลับ รูมั่นตาหดตัวและเบิกตากว้างอย่างเหลือเชื่อ เด็กคนนี้ ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง ในเวลานี้ชายที่มีปีกซึ่งอยู่ในสถานะตั้งรับได้กระพือปีกของเขาและบินขึ้นไปในอากาศ และการกระพือปีกของเขาก็ทำให้เกิดลมบ้าหมูในสนาม ปีกสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนแทงทะลุกับดักของนักล่าราวกับมีดบินตอกการ์ดที่มีรูพรุนและแตกกระจายในแหล่งกำเนิด การใช้ Winged Wing เพื่อทำให้เอฟเฟกต์ที่ไม่ทำงานของ Trap Jammer เป็นโมฆะ เหยวหยูโบกมือ ดังนั้นการยิงช่วยเหลือจึงได้ผล เพิ่มพลังโจมตีของนักบินปีกให้กับนักเวทดำ เฟเธอร์แมนทำท่าคล้ายกับการระเบิดในดราก้อนบอล และเริ่มอ้าปากและตะโกนว่า ดื่ม ราวกับเปลวไฟสีเขียวที่ไหม้ไปทั่วร่างกายของเขา พลังของเขาถูกซ้อนทับบนนักมายากลสีดำภายใต้ผลกระทบของการ์ดกับดัก จุดสูงสุดของชีวิตเฟเธอร์แมน JPG จอมเวทดำพลังโจมตี 2,500 พลังโจมตี 3,500 กองกำลังเมชากองกำลังติดอาวุธ พลังโจมตี 3,000 นักเวทมนต์ดำสู้กลับ คุณยูตะโกน หุ่นยนต์เมชาขนาดใหญ่ได้โจมตีนักเวทมนต์ดำอย่างเข้มข้น แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันขององค์การพลิกกลับของความแข็งแกร่งและความอ่อนแอ มันไม่สามารถคุกคามแม้แต่น้อย เห็นนักเวทดำยื่นฝ่ามือออกมาหนึ่งฝ่ามือ และปล่อยวงเวทสีแดงเข้มออกมา จับฝ่ายตรงข้ามอย่างแผ่วเบากระสุนจำนวนนับไม่ถ้วนกระเด็นออกจากวงกลม และขีปนาวุธก็ระเบิดด้วยเอฟเฟกต์เปลวไฟอันเจิดจ้าและควันหนาทึบที่ระเบิดออกมา แต่พวกเขาไม่สามารถเขย่าชั้นการป้องกันนั้นได้ จากนั้นนักเวทมนต์ดำก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นเบาๆและลูกบอลเวทมนต์แห่งฟ้าร้องก็ก่อตัวขึ้นที่ปลายไม้กายสิทธิ์สีเขียวสดใส มนต์ดำ คลื่นเวทมนต์เจาะร่างกายของหุ่นยนต์อย่างไร้ความปราณี ร่างกายของหุ่นยนต์ขนาดใหญ่สั่น และร่างกายก็ถูกเจาะออกจากช่องว่างจากด้านหน้าไปด้านหลัง และประกายไฟยังคงปะทุอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดหลังจากกระแสไฟระเบิดมันก็ระเบิดด้วย บูม และทั้งร่างก็พังทลาย นักล่าการ์ดหายาก LP2000 LP1500 นักล่าการ์ดหายากจ้องไปที่ภาพสามมิติที่หายไป ไม่ ไม่ เมชะที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันพ่ายแพ้ เขาใช้เวลาเกือบ1 นาทีกว่าจะฟื้นคืนสติได้ แต่คนทั้งหมดอยู่ในสภาวะที่โกลาหลอย่างที่สุดแล้ว แต่ประนามมันต้องมีวิธีการอื่น เขาเริ่มตรวจสอบมือของเขาด้วยความตื่นตระหนก ตรวจสอบสุสานและมองหาวิธีการโต้กลับที่เป็นไปได้ทั้งหมด แต่เห็นได้ชัดว่านายพรานตื่นตระหนกจนหมดสติ เพราะจนกระทั่งสิ้นสุดเวลาดำเนินการของรอบที่กำหนดโดยกฎ ไม่เพียงแต่เขาล้มเหลวในการเล่นไพ่เท่านั้น เขายังลืมเปลี่ยนวอลลอร์ดโควิงตันซึ่งพลังโจมตีในสนามลดลงเหลือศูนย์เป็นการแสดงออกถึงการป้องกัน แต่แน่นอนว่าในสถานการณ์นี้แม้ว่าเขาจะพลิกตัวตั้งรับตอนจบก็ยังดี รอบของฉัน คราวนี้เป็นรอบสุดท้ายจริงๆ เหยวหยูออกคำสั่ง นักเวทดำโจมตีเจ้าหน้าที่สงครามโควิงตัน นักมายากลบินออกไปและเวทมนต์แห่งความมืดก็พุ่งเข้าใส่ขุนศึกที่มีพลังโจมตีเพียง0แต้มและยังเอา LP สุดท้ายของนักล่าการ์ดหายากออกไปด้วย โอ้ย นักล่าการ์ดหายาก LP 1500 LP 0